สวัสดีครับเพื่อนๆและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐีวันนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนหลังจากที่ผมได้แบบเก็บลูกอมดาวมาจนถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสาม สาม เออไม่ใช่สิ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสองนะต้องขอไปด้วยไม่เก่งเรื่องเลขจริงๆเลยทุกคนก็คือก็หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่านะอืมแล้วก็ ยังไม่ปิดนะแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่สามของตอนเช้าคือเช้ามากเลยนะตอนตีสี่เลยทุกคนคือมันเป็นวันสุดท้ายของการทำอีเวนต์แล้วแล้วก็ตรงนี้มันโฆษณามันเป็น flash sale นะผมก็เลยแบบ เอออยากจะซื้อไว้ทุกคนเพราะว่าเราเลยไม่กี่เพชรผมอยากจะปิดคาเมนอะเออ แต่ก็หลังจากนี้ไม่แน่ใจว่าหลังจากถ้าเกิดได้เยอะกว่านี้เราจะปิดตัวอื่นหรือเปล่านะแต่ก็มาดูกัน เออ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไอ้หมิงหมิงก็อยากได้แค่หมิงก็อยากได้นะถ้าเกิดว่าเพชรมันเกินอ่ะเราก็จะปิดหมิงหมิงแต่ถ้าเกิดว่ามัน เออถ้าเกิดว่ามันไม่เกินเราก็จะได้ ไอ้ทำตัวอื่นนะเออนี่แต่เราก็ได้มาแล้วทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องขอลูกอมดาวก่อนนะ โอ้หนึ่งพัน อันนี้มันจะเป็นลูกบาศก์สุ่มสองพันถึง แน่นอนว่าต้องได้สองพันนะ ลูกบาศก์แสงแห่งเลือดเกียรติยศถ้ามีการวิกนี่จะดีมากเลยเอา แต่ก่อนเราไปเปิดอันนี้แป๊บนึงนะ ขอดูเป็นโฆษณาเนื่องจากว่าเพชรมันร่อยหรอเกินตอนนี้ โอเคทุกคน คันไม้คันมือมันทนไม่ไหวจริงๆนะ นี่คืออะไรลูกบาศก์เพชรของเรา มันเลือกอะไรได้บ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ อยากได้กันวิก โอ้ย อ่าในบรรดานี้ยกเลิกขังฟองสบู่เหรอฟื้นฟูการนางฟ้ามีก็ละป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย อืมป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายกับป้องกันขังคุกเหรอ ทั้งสองชิ้นเนี่ยดีทั้งสองชิ้นเลยนะ แต่ชิ้นนี้มันยังไม่มีในออฟเซิร์ฟ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเหรอมันมันก็ดีนะเดี๋ยวเราเอาชิ้นนี้ก่อน แล้วก็ชิ้นนี้ทุกคน มาดูว่าจะได้ไหม โอ้โห ไม่น่าเลย โคตรของโคตรกาก สองพันไม่ต้องลุ้นแบบเนี้ยเออดูว่าสามพันเราจะได้แบบ มันจะได้เท่ากี่เพชรนะทุกคน ถ้าเกิดว่าได้ อ่า เยอะกว่านั้นเราก็จะปิด มิงมิงนะ ถ้าเกิดมันน้อยเราก็ปิดคาเมนไป อุ้ยเสียดายหนึ่งหมื่นเพชรอุ้ยกาก น่าจะไม่ถึงสองหมื่น ดูจากการได้แล้ว สามร้อยถือว่าขาดทุนนะทุกคน มันควรจะได้ห้าร้อยต่อหนึ่งร้อยครั้งเพื่อหนึ่งร้อยเพชร โอ้โห ทองนี่ยิ่งขาดทุน อุ้ย ไอหัวโดโอ้ยห้าพัน โอ้โหกาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สองพันเพชรเราได้ไหมเอ่อเราได้เท่าไหร่ หกพันเหรอ ผมว่ายังไงมันก็ไม่พอทุกคน อย่างมากเราก็น่าจะปิดคาเมนนะ ไม่เป็นไรเราปิดแค่คาเมนก็ได้ คือถ้าเกิดเราได้ห้าพันอย่างเงี้ย ห้าพันลูกอมดาว มันก็มีโอกาส ปิดอยู่นะ ถ้า จี เอ็ม มาดูอยู่เนี่ยให้ได้ห้าพันแล้วจะเติมเพิ่ม คันไม้คันมือเองแต่ถ้าไม่ได้คือปิดแค่คาเมนนะ โอ้โหลูกบาศก์เพชร โอ้หนึ่งหมื่นโอ้ยพลาดเสียดายจริง สามพันเจ็ด เราต้องหาอีกสี่พันอ่ะทุกคนเราถึงจะได้หมิงมิงมายังจะคันไม้คันมืออยู่ไหมทุกคน แต่คือผมจะบอกว่าเดทตัวนี้สำหรับคนที่งบน้อยก็สามารถปิดได้นะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปให้ดูเนี่ยเดทขาวตัวเนี้ย เดี๋ยวผมขอดูในลูกอมดาวมันมีขายเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดนะ Black Horus ก็อยากได้มิงมิงก็อยากได้ นี่อ๋อเจ็ดหมื่นเหรอเฮ้ยสิบร้อยพันหมื่นเจ็ดหมื่นเหรอ ไอตัวนี้แต่ถามว่าเซซิลดีกว่าไหมผมว่าเซซิลดีกว่านะแต่ว่าผมปิดไอตัวนี้ไปก่อนทุกคนตอนนั้นก็มาเหมือนกันนะพร้อมกันเลยแต่ผมเลือกเดท ไม่รู้ทำไม เพราะว่า ไอ ดี หลักอะผมยังไม่มีเดทเลยนะ อันนี้เป็น ไอ ดี รองเฉยๆทุกคน ก็มาดูกันเลยว่าเราจะโหดไหมนะ เออ ไม่อยากให้เป็นการเสียเวลาไปฟรีๆเนาะ พูดถึงเดทตัวนี้ผมก็มองว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือมันมีอะไรอะ ถ้าเกิดมีจี้แบบจี้รีชาร์จอะก็น่าจะดี เพราะว่ามันจะได้แบบป้องกันแบบหลายๆหลายๆรอบอะ เออ เพราะว่ามันมีการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจำกัดแค่สามครั้ง เออ ป้องกันมาเบิ้ลนะ ซึ่งปัจจุบันนี้การมาเบิ้ลมันเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆนะ โอ้โห เราได้เล่นเป็นคนแรก เราเบิ้ลสองไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเราก็ลุ้นถอยหลัง แล้วก็มันมีแบบกลับหน้ากลับหลัง แบบออโต้เลยนะ เออ ไม่ใช่ มันมีให้แล้ว เออ ไม่ใช่ออโต้ มันมีให้แล้ว แต่ว่ามันไม่เหมือนกับกอลอยฟ้าอย่างหนึ่งก็คือตรงที่มันไม่สามารถเลือกไปได้ เห็นไหม ดูนะ เออ เนี่ย มันถ้าเกิด มันสามารถเลือกได้ว่าจะไปหน้าหรือไปหลัง แต่เราไม่สามารถเลือกช่องได้ว่าจะไปช่องไหน ว่างั้นเถอะ มันมีเกาะลอยฟ้า โอ้โห เราเบิ้ลอีกทีนะ แล้วเราก็ลงตรงนี้ คิดว่าเขาน่าจะทำอะไร โอ้ มาวาร์ปมาแล้ว นี่มันกะจะเบิ้ลสิบสองรู้ไหม เบิ้ลสิบสองกลับหลังอ่ะ แผนชั่วของมัน เรา มันมีขังคุกไหม มันไม่มีขังคุกนะ ยังพอหวังลมแรงๆได้อยู่มั้ง อัญเชิญ มันจะอัญเชิญแมงกะพรุนนะ คือเซตนี้เรา ผมจะบอกว่าจี้ในจี้หลักอะผมมีแค่นี้แหละทุกคน ถ้าเกิด ถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็น ผมอยากจะให้มันเป็นมีเนรเทศอีกชิ้นหนึ่งอะ เออ แต่ว่ามัน แต่ผมก็อยากได้เบิ้ลอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยแบบ เออ ทำอะไรไม่ค่อยมากเลย เงินมันไม่พอนะ ตอนนี้มันโจมตีเราใช้แมงกะพรุนโจมตีเรานะ เออ โอ้โห มีขังคุกด้วยเหรอ อ๋อ เกาะลอยฟ้าขังคุก โอ้ย ไอ้ผีเอ้ย ตายแห่แล้วไปนี้ มันพอมีอยู่เว้ย อัญเชิญฉันมาสิ ไม่นะ ถ้าเกิดเต่าเราแตกเราก็ซวยเหมือนกันนะ ให้มันอัญเชิญเรามาสิ โอเค ลองกู้วางลงนั้นแล้ว ตายหาไม่มีเมืองให้ขาย โอ้ไอพีนี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เจอผีเสื้อนะทุกคนหนักกว่าเดิมอีก แต่มีดีอยู่อย่างเดียวคือมันได้เล่นก่อนนะ มันเป็น อี ยู โอ้โห อย่าว่าแต่ อี ยู เลยเป็นตำนานคอร์สเลยนะ แต่ผมจะบอกว่าเซตเนี้ยมันมีข้อดีและข้อเสียอย่างหนึ่งนะ เออ อย่างรองเท้าตัวเนี้ย ข้อดีก็คือมันมีคางคุกนั่นแหละ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันไปยังหัวมุมอ่ะ ถ้าไม่มีหลุมดำก็ อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ พอดูมันมีการวาร์ปไหม ไม่มีการวาร์ปเริ่มเทิร์นนะทุกคน ถ้าเดทเราออกนี่คือจบเฮเลย ออก อ่า เดี๋ยวเราจะเบิ้ลสองนะ ขออย่างเดียวคือ ออกกดสีไม่เป็นไร ลงตรงนี้ไปเลยนะ มันจะโดนสองตอน แล้วก็ดูดมาอีกรอบนึง ดูดมาหน่อยลูก โอ้โห ไม่ดูด ที่จริงเรามีดูดนะเนี่ย มา สตาร์ทดิ ดูดเข้าใช่ไหมโอเค ยังไงมันก็ตุย แต่อันนี้ ผีเสื้อคอร์สเหรอ ดูจะสู้เดทได้ หืม มันเป็น ผมจะบอกว่าการทอยก่อนทอยหลัง มันเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆทุกคน ขนาดเป็นผีเสื้อคอร์สนะ แต่นางได้ทอยก่อนนะ อีกสักตาไป ตานี้เจอเกรต้าไซใหม่นะ มีอะไรบ้าง อ๋อ เป็นตัว อีโว ไปกลัว ก่อนอื่นเราก็ต้องวนให้ได้ก่อนนะ การวนมันสำคัญจริง ที่จริงมีเมืองแค่เมืองเดียวก็พอแล้วนะสำหรับเดทอะ คือที่ไม่อยากให้มีเมืองหลายๆเมืองเพราะว่าถ้าเกิดมันเตะไปยังที่เมือง ที่มันไม่มีพื้นที่เปลวไฟอะเราก็จะซวยมา มันต้องทำการเสียเวลา อืม ไปตรงนี้ก็ได้ มันจะวาร์ปมาไหม วาร์ปมาเลย ดูด บัตรเชิญ โอ้โห ดรอปอีกไหมนั่น ไม่ดรอปนะ ฮักของคนอื่นเขา ตัวเฮาเป็นคนแอบแฝง เปิ้นแบ่งฮักมาเพราะความเอ็นดู สงสาร เอาหัวใจดวงน้อยไปอ้อมคอยหาแฟนชาวา เรากู้เลยนะทุกคน แล้วเมื่อกี้มันทะลุหมวกนะ มันจะ มันน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยตัวนี้ เดี๋ยวเราจะต้องเบิ้ลกลับหลัง มาลงๆแรงๆแล้วล่ะ เบิ้ลสิบออกเก้าไม่เป็นไร เนี่ยเขาจะเตะไปเมืองกากา ลุ้นอีกอย่างนึงคือแปลนยา คือแบบไอ้อะไรนะ ตีนหมามันไม่ออกนะทุกคน ถ้าตีนหมาออกอะดี แต่นี่มันไม่ออก เปิ้นแบ่งฮักมาเพราะความเอ็นดูสงสาร เอาหัวใจดวงน้อยไปหอมคอยฮักแฟนจะว่า มีสุขแค่เพียงบางวัน สมหวังแค่บางเวลา เอาสวยนะสิแบบนี้ อืม มันมาด้านหลังแบบนี้ บึ๊บสิบสองไปลูก อืมโดน โดนพื้นที่ไฟแล้วจะโดนตีนเฮ้ยยอมไปก่อนนะ ก็เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับเดทตัวนี้เล่นมันนะทุกคนผมบอกเลย มันมันตรงที่คือมันคือลุ้นพื้นที่ไฟลุ้นหมัดแต่ถ้ามีสาบเออมันมีสาบอยู่ในตัวก็คือมันเหมือนกับมีหมัดสาบอยู่ในตัวนะ เออมีหมัดสาบอยู่ในตัวคิดว่าผมจะเลือกแล้วแหละทุกคนก็คือผมไม่อยากยืดเยื้อนะ ใจจริงก็อยากได้หมิงหมิงใจ แต่ว่ามันมีไม่พอนะ เลือกได้แค่คาเม เนี่ยตัวนี้นะ แต่หมิงหมิงมันอีกแค่หมื่นเดียวเองเนี่ยอยากได้ เราจะทำได้ไหมทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูกันก่อนนะว่าเราจะคันไม้คันมือสักรอบไหมสำหรับคลิปนี้ bye bye ไปละอย่าลืมกดติดตามนะ